万物
ปึ๊บโอเค <laughs> หายนะครับ
光のために闇に。
แล้วก็เปิดไปหนึ่งทีสวยนะครับ
本当の賢者は答え。
บงไปเข้าไปครับหนึ่งทีโอเคสวย มีอีกครับในป่า รองเท้าเทวดาช่วยด้วยสวยครับ
万物は幻だ。
อุ้ยออกไม่ได้ทุกคน
Welcome to Mobile Legends!
สวัสดีครับวันนี้พวกผมSarA9นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Natalia นะ สำหรับสายโรมมิ่งนะครับ damage แรงก็ต้องเป็น Natalia เลยนะครับบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับผมและมีใครมายืนนิ่งๆเนี่ย
私の爪の餌食になりたい者はいるか。
ขอหนึ่งทีโอเค แยกย้ายครับตั้งแต่ Natalia โดน buff มาก็เถื่อนขึ้นเยอะนะครับผมสำหรับ Natalia นะ ล่องหนไวขึ้นแล้วก็ไม่ติดป่าอะไรมากมายนะครับผมแล้วจะเข้าไปล้วงเขาสักหน่อยแต่ไม่ได้นะ
光を選んだのに選ばれ
มันลึกเกินไปนะฮะแล้วก็อยากไปลองไงอยากไปลองจิ้มไง เผื่อมันจะได้ไง
アサシンになるのは私の運命。
เอาตอนนี้เพื่อนเราโดน first blood ไปแล้วนะครับผม แล้วก็อ๋อ emblem ใหม่นะครับ ลืมพูดเลยนะ emblem ใหม่นะครับผม
何を信じる。
ของผมว่าเหมาะกับ Natalia นะครับ แต่ก็ข้อเสียก็คือจะไม่ได้ emblem นักฆ่ามือฉมังนะ ที่มันเป็น 5% นะจริงๆมันโดน nerf ลงมาเยอะนะครับผม
光のために
นี่ถ้าไม่โดน nerf เยอะขนาดนี้ก็น่า
闇に紛れる。
จะเหมาะกว่านะครับผมเพราะว่ามันจะแรงกว่านะ
本当の賢者は答えに。
บอกเลยตอนนี้เงียบมากนะฮะ โอ้โห
一度も後悔したことはない。
เดินไปเรียบร้อย เขาเรียกว่าเปิดแมปเลยทีเดียวผม
本当の賢者は答え。
บงไปเข้าไปครับหนึ่งทีโอเคสวย มีอีกครับในป่า รองเท้าเทวดาช่วยด้วย สวยครับ Natalia อยู่ในป่าก็วิ่งไวนะครับอยู่ในแม่น้ำก็ไวนะตอนนี้เพราะว่าใส่ emblem ใหม่มานะครับผม
一度も後悔したことはない。
เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวก่อนนี่ก็นั่งหงุดหงิดเหมือนเดิมนะตัวนี้นะครับ
私の爪の餌食になりたい者はいる。
นึกว่าต้องช่วยซะแล้วเพื่อน
万物幻だ。
ตัวตาอีกยังไงโอ้โหเกือบ ไม่รอดนะครับผม
光のために闇に紛れる。
โดนตันเมื่อกี้โอ้โห แล้วข้างหลังปิดนะโนแลนปิดนะข้างหลังอ่ะ แล้วก็ที่สำคัญ Natalia ไม่ต้องเข้าหญ้าบ่อยๆนะครับ คือเราสามารถแบบว่าเดินได้เลยนะยืนนิ่งๆก็ได้นะแต่แลกกับการที่เขามองเห็นเรานะแต่แบบโปร่งใสนะครับ
何が真実なの？
ตัวจะเลื่อมๆใสๆนิดนึงนะครับ โอ้โห ไปนู่นซะแล้วลูกพี่
光を選んだのではなく、選ばれたの。
ทีมเขาช่วยกันดีอยู่นะ อย่างที่บอกครับเขาเห็นเราก่อนนะมันก็คือข้อเสียของตอนนี้นะครับสำหรับ
アサシンになるの
Natalia นะ
は私の運命。
แต่มันก็ไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นนะครับ
光のために闇に紛れる。
เราต้องหาจังหวะเล่นมากขึ้นนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนนะที่แบบว่าเราเดินเราต้องระวังแทนนะครับแล้วก็จิ้มไปก่อนหนึ่งทีโอเค
アサシンになるのは私の運命。
damage แรงนะครับ Natalia roaming แต่ข้อเสียของ roam Natalia ก็คือจะไม่มี roam tank นะครับผม
光を選んだの選ばれたの。
นี่เขาหนีก่อนเลยนะเขารู้เสร็จเขาหนีก่อนเลยนะครับ เขาเห็นเราไง
本当の賢者は答えを言う。
โอ้โหยิง
万物
เขาเตะเหรอ
幻だ。
มาดิครับ เราออกก่อนนะให้เพื่อนเล่นนะครับผม
何が真実？
กลับบ้านครับ อยู่ไม่ไหวก็กลับบ้านเพราะว่าถ้าไม่งั้นก็ตายเองนะครับผม คือถ้าหยิบ Natalia มา roam คือต้องมั่นใจมากนะครับว่าทีมเราเล่นได้นะครับเพราะว่า Natalia roam มันก็มีข้อดีของมันอยู่นะครับ ก็คือเราจะสามารถกดดันเลนฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายนะครับผม เพราะเราเหมือนแบบ damage นะครับ
私の爪の餌食になりたい者はいるか。
วนไปนี่ ไม่ได้นะครับ เหมือนจะได้นะแต่ damage มันยังขาดอยู่นะครับช่วงต้นเกม โอเคสวยได้มาหนึ่งนะครับ แล้วก็ชูนะกลับตรงนี้โดนผมหมดนะครับผม
一度も後悔したことはない。
น่าจะไม่กลับตรงนี้นะ และโดนไหม โดนครับแล้วผมก็โดนด้วยไง ตีเต่าเลยเพื่อน
An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
โนแลนต้องถอยไปนะแล้วเราก็
本当の賢者は答えを。
เปิดตัวนี้ก่อนเลย โอ้โหเจอชู
一度も後悔したことはない。
ยังไงชูยังไงชูเรียบร้อย ตัวมันค่อนข้างที่จะโอเคและโอดีและโอเคเลย สวย เรียกว่าโดนไปอีกตัวนะครับ เฮ้ยอย่าเผาอย่าเผา
何が真実なの？
ถ้าเราเผาเขาเผาเราเราจะโดนเปิดเอานะ เขาเรียกว่า slow ขั้นสุด
アサシンになるのは私の運命だ。
เพื่อเราถอยไม่สุดโดนนะครับผม ทำไมเอ็กบอกเขาใช้ ulti ไงนะ
光のために。
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ
Our turret has been destroyed.
มีบูโน่หลุดมานะ
私の爪の餌食になりたい者はいるか。
เอาเปล่า อยู่นี่เพื่อน น่าจะไม่ทันนะครับ
光を選んだのは
เราก็กลับบ้านก่อนเอาเลือดก่อนนะครับผมเพราะไม่งั้นไม่มี
選ばれた。
Natalia ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เหมือน emblem ใหม่มาจะเหมือนจะแบบเขาเรียกอะไรที่เปลี่ยนใหม่มาก็น่าจะไว้ให้ Natalia เลยหรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่าไม่ Natalia ก็ฮิลดาก็ใช้ได้นะครับผม
光のために闇に紛れる。
และอย่างหนึ่ง Natalia มันไม่จำเป็นต้องเข้าป่าบ่อยๆแล้วนะครับ ก็เดินได้เลยนะแต่เข้าป่าก็คือมันก็จะช่วยให้แบบเรา stealth ได้ดีขึ้นนะเพราะว่า ออกไปข้างนอกเขาเห็นเราแล้วนะครับถ้าเขาสังเกตดีๆนะ มันจะเหมือนเลสลี่นะครับตัวเลื่อมๆใสๆนะ
本当の賢者は答えを言わない。
เราก็ตอดเขาไปก่อน มันตอดได้นะครับตอดได้เผลอๆเป็น damage หลักได้ด้วยนะครับผมสำหรับ Natalia นะแต่ก็ข้อเสียอย่างที่บอกก็คือมันจะไม่มีแทงนะครับ
光を選んだのでは選ばれたの。
ไม่มีโรมมิ่งตัวเปิดที่เป็นแทงหรือว่าเป็นตัวทำจังหวะนะครับผม ไม่งั้นคือก็ต้องแบ่งครับตำแหน่งนั้นก็คือต้องไปให้พวกแบบ
一度も後悔したことはない。完璧。幻だ。
เป็น offlane นะครับเล่นแทนนะ โอ้โหเมื่อกี้รถตี
私の爪の餌食になりたい者はいるか。
รถเข็นตี เมื่อกี้กะพลาดนะครับต้องรอรถเข็นหยุดตีก่อนนะแล้วค่อยใช้ ultimate นะครับผม เพราะไม่งั้นน่ะโดนรถเข็นตีแล้วมันติดนะครับผม ultimate หายเลยนะสภาวะ
アサシンになるの
stealth หายนะครับผม
私の運命。
อ้าวโนแลเราทำไมนิ่งๆไปเพื่อน ปึ๊บโอเค <laughs> หายนะครับเข้ามาหายนะเดี๋ยวผมสวนนะ Natalia เราคือล่องหนไวมากนะครับเข้าสู่โหมด stealth ไวมากเลยนะ
何が真実なの。
ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนช้านะใครที่มาเล่น Natalia ในสมัยนี้ก็คือแบบ ตัวค่อนข้างพลิ้วไหวนะครับสมัยก่อนก็คือ ถ้าไปตอนจะจบป้อมนะครับหรือว่าตอนที่ช่วงประมาณว่าอยู่
光のために闇に。
barrack สตูแล้วอย่างเงี้ยคือมันเข้าบ้านไม่ได้นะครับมันขึ้นบ้านไม่ได้นะ เดี๋ยวคลิปก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีระยะเวลานะครับในการ stealth นะก็คือออกจากหญ้าเมื่อไหร่ก็จะมีระยะเวลานะครับต้องเชื่อมต่อกับหญ้ารัวๆนะครับก็คือต้องเข้าป่ารัวๆนะ แต่อันนี้มันไม่มีแล้วนะครับบอกเลยว่าน่าเล่นขึ้นเยอะนะ อ้าวโดนนะครับอย่างนี้โดนนะครับอย่างนี้ เรียกว่า ผมก็งงว่า Xbox เปิด Ultimate แบบนี้นะครับก็คืออยู่เข้ามาเสร็จก็เปิด Ultimate เลยนะ ก็ล่มดิครับ
光を選んだのではなく、
เดี๋ยวพอถึงบาแลกนะครับ
選ばれた。
Natalia ในสมัยก่อนนะครับก็จะเริ่มหมดประโยชน์นะครับเพราะว่ามันเข้าบาแลกไม่ได้นะ คือพยายามกดต้นเกมให้มากนะครับแต่สมัยนี้ก็คือแบบ
アサシンになるの
เข้าไปได้นะเพราะว่า
は私の運命。
เขาก็จะเห็นเราเลื่อมๆเอานะ <laughs> เพราะว่าเราไม่ต้องอยู่กับหญ้าตลอดเวลาแล้วนะครับ
万物は幻だ。
โอเคกดโอเคกดกำจัดรัวๆเลยนะเพราะว่า อย่าให้ชูได้เตะนะครับ เดี๋ยวมันจะยาว เขาเห็นเรานะครับ เราพยายามโซนนะครับเพราะว่ามีเพื่อนเราเอาหลอดอยู่นะครับผม แต่ถ้าโนแลนไม่ไปก็ไม่มีปัญหานะครับกลัวแบบพวก X บอกเนี่ยพุ่งไประเบิดใส่หลอดเอาแล้วเราจะโดนล้านเอานะครับผม
本当の賢者は答えを。
มันจะลำบากเอานะตอนนั้นอะ เราก็ตอนนี้เรายึดพื้นที่นะเรายึดป่าไปแล้วเราก็สบายแล้วครับเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับผม
私の爪の餌食になりたい者はいるか。一度も後悔したことはない。
อันนี้คือเขาเปิดแมปมาก่อนนะ โอ้โห
万物
ไอตัวนี้
幻だ。
มันเอาใหญ่
何が真実なのか。
เมื่อกี้จะเข้าไปนะครับบุ่มบ่ามเข้าไปนิดนึงนะจริงๆก็คือไม่ได้นะเพราะว่าเขามีกอสโซนอยู่นะครับ พยายามโซนพื้นที่ให้เราแบบว่าเข้ายากนะครับ
本当の賢者は答えを。
หลอดมาแต่ก็น่าจะไม่ช่วยอะไรมากนะครับมันเป็นหลอด10นาทีนะ เอ้ยหลอด8นาทีนะครับมันก็เลยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะผมโดนเปิดแมปแล้วนะ คือจริงๆไอตัวเปิดแมปเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ควรเอานะครับเพราะว่าเนี่ยแหละข้อเสียมันนะครับถ้าเราไม่รีบตีมันนะ
光の
มันจะโดนคนอื่นล้านนะครับแล้วเราก็จะโดนเขาเห็นเราอะนะ มันก็จะเรียบร้อยนะครับทำให้ศัตรูอ่านเกมเราได้นะครับ
何が真実なの。万物は幻だ。
อุ้ยออกไม่ได้ทุกคน บีเข้าไปฮะจะโชว์ตึงฮะสุดท้ายล่วงเองนะ บอกแล้วอย่าห้าวนะครับผม <laughs> บอกตัวเองนะฮะ เล่นห้าวเกินอย่างเงี้ยแหละโธ่ แต่จริงมันออกได้นะครับเมื่อกี้แต่ก็นั่นแหละผมพลาดเองนะ
光を選んだの
คือเราต้องดูระยะ skill หนึ่งดีๆนะครับให้ dash ออกมาพอดีนะครับผมถ้าคนที่เล่นแบบช่ำช่ำแบบช่ำๆแล้วนะคือ
選ばれた。
ยังไงเขาก็ dash ออกสบายๆนะครับ
Beware of turret stealing.
เดี๋ยวเรามาเคลียร์ creep นะเห็น มีคนอยู่หรือเปล่าไม่มี
私の爪の餌食になりたい者はいるか。
An ally has been slain. An enemy has been slain.
ตังเรา 7,900 นะครับค่อนข้างเยอะแล้วนะ
一度も後悔したことはない。
โอเคเพื่อนหลอดเกิดแล้วหลอด12นาทีด้วยนะครับผม บอกเลยหลอดนี้จะคือจะช่วยเราได้มากเลยนะครับก็คือปิดบ้านได้เลยนะซึ่งตอนนี้เหลือแค่เลนบนแล้วด้วย
An ally has slain Lord.
アサシンになるのは
เพื่อนเรา AFK แล้วนะ
私の運命だ。
เอาดี เอาแล้วครับตานี้ความลำบากเกิดขึ้นแล้วนะออกมาเดินแล้วเดินแล้วเขาเดินแล้วนะครับผม เหมือนจะแหลกมากกว่านะครับ แล้วก็เปิดไปหนึ่งที สวยนะครับอันนี้คือล้วงเขาล้วง
何が真実だ。
เขาเรียกว่าล้วงจัดอันนี้ล้วงจัด
現物は
เดี๋ยวเราหาจังหวะเล่นนะครับผม
幻だ。
เลือดโลอยู่นะ อ๋อแล้วเพื่อนจบป้อมแล้ว <laughs> มียาเข้าไปถลุมป้อมจบนะเป็นการจบที่โคตรเซอร์ไพรส์นะฮะ เมื่อกี้ไม่ได้สังเกต minimap นะแบบใจอยากจะล้วงอย่างเดียวนะครับผมตอนนี้ ก็เป็นตัวละครที่เขาเรียกอะไรคือถ้าเราไม่มี roam แบบเป็นแท้งมันก็จะแบบเสียเปรียบนะครับเรื่องแบบความถึกเวลาอยู่ใน fight นะแต่ถ้าเรากดศัตรูได้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะครับสำหรับ Natalia นะ เพราะมันสามารถเอาไปกด MM กดตัวบางๆเช่น mage MM อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับแล้วก็ assassin นะที่อยู่ในป่าแล้วเล่นแบบตัวบางๆส่วนใหญ่เจอ Natalia เขาก็หยิบพวก assassin ตัวหนาๆมานะครับผม แต่บางทีคือมันก็ไม่รอดนะเพราะว่าด้วย damage ของเขานะครับที่แรงมากนะครับแล้วก็ stealth คือค่อนข้างเนียน และยิ่งปรับมาใหม่นะครับโคตรดีนะครับผมสำหรับ Natalia นะ และตอนนี้ทำ damage ไป 40,000 นะครับผมแล้วก็แทงไป 30,000 นะครับผมสำหรับ Natalia นะ บอกเลยว่าถ้าของครบนี่น่าจะ one hit นะแทบจะ one hit เลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเจอกัน